ในสิ่งที่เป้ตั้งใจก็คือวันนี้เราจะไม่มโนแค่ว่าคนรอบตัวเราใช้แล้วได้ผลลัพธ์ เราจะต้องเอาตัวสกินแคร์ตัวนี้ส่งไป test ผลทดสอบที่สถาบันระดับโลก เป้ก็เลยเอาตัว Y8 Glow อะค่ะส่งไปที่สถาบันระดับโลก Spin Control ซึ่งใช้เวลาในการทดสอบเนี่ยนานมาก
ผิวหน้ามันจะ glow มันจะฉ่ำแล้วก็กระชับรูขุมขนนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเรามีความสุขมากเพราะผู้หญิงยังไงเราก็อยากจะมีหน้าที่ดี
ฝ้าที่มันเป็นตรงจมูกที่มันเกาะเป็นปื้นๆดำๆอะค่ะ มันลอกออกหมดเลยเช้ามาตื่นมาเหมือนหน้ามันนิ่มๆอะค่ะ ไม่ได้มโนว่าใครแนะนำให้เรา คือเราเจอกับตัวเองเราใช้กับตัวเอง
อืม กว่าจะศึกษากว่าจะส่งผลต้องทดสอบ
ค่ะ
ผ่านระยะเวลาทุกอย่างมั่นใจได้เลยนะคะว่า Y8 Go Overnight Cream สกินแคร์ที่ได้รับการรับรองจากสถาบันผิวหนังชั้นนำระดับโลก ครบจบในกระปุกเดียวนะคะสำหรับ Y8 Go Overnight Cream ค่ะ คุณเป้คะเห็นว่ามีผู้ที่ทดลองใช้จริงแล้วนะคะสำหรับ Y8 แน่นอนว่าอยากจะให้มาแชร์ประสบการณ์ว่าเป็นยังไงบ้างผลลัพธ์เดี๋ยวเราคงจะได้มาพูดคุยกับเขานะคะเป็นยังไงบ้างคะ
สองท่านนี้ก็เป็น1ใน200กว่าท่านที่ได้มีโอกาสได้ใช้ตัวผลิตภัณฑ์นะคะซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยมีปัญหาฝ้าเรื้อรังที่เป็นมาระยะเวลานานหลายปีแล้วแต่ยังแก้ปัญหาไม่ได้นะคะ
อืม อืม
แล้วก็พี่อีกท่านหนึ่งมีปัญหาฝ้าที่เกิดจากพวกสารเคมี โดนน้องแมวข่วนหน้า เดี๋ยววันนี้พี่ทั้งสองท่านนะคะเขาจะมาแชร์ประสบการณ์หลังจากที่ได้มีโอกาสใช้ตัว Y8 Glow Overnight Cream ไปว่าปัญหาฝ้าเรื้อรัง และฝ้าสะสมที่มีมาจากพวกสารเคมีสเตียรอยด์ดีขึ้นยังไงนะคะ
ค่ะ
คือเหมือนจะเป็นคนที่มีปัญหาฝ้าเรื้อรังตั้งแต่เด็กๆ ยิ่งรักษามันเลยกลายเป็นฝ้าที่ขยายใหญ่ขึ้น แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดมาก็คือแบบเราจะหาวิธีปกปิดด้วยการทาแป้งโบ๊ะที่เรียกว่าโบ๊ะโบ๊ะให้มันหนาขึ้นหนาขึ้น ทั้งรองพื้นทั้งแบบคอนซีลเลอร์ทุกอย่างเลย แล้วมันก็กลายเป็นว่ามันยิ่งอุดตัน แล้วกลายเป็นว่าพอเราทาแล้วหน้าขาว จนแฟนบอกว่าเหมือนงิ้วที่เดินลอยมาตลอดเวลา ใช่ มันคอคนละสีเพราะเราต้องโบะปิด แล้วมันยิ่งปิดกลายเป็นว่าฝ้ามันก็ยิ่งแบบยิ่งชัดขึ้นชัดขึ้น อีกหนึ่งตัวอย่างเมื่อกี้คุณเป้ยกตัวอย่างก็คือหมวยอะถูกแมวข่วนหน้านั่นแหละค่ะ ใช่ใช่แล้วคือพอมันข่วนเป็นแผลคือยาวมาตั้งแต่หน้าจนถึงริมฝีปากเรานิดนึง แล้วพอลองใช้คืนนั้นปั๊บรีบโทรหาคุณเป้เลยคุณเป้ใส่อะไรลงไปบอกหมวยเดี๋ยวนี้ เพราะว่าแผลมันสมานสมานเลยค่ะ มันสมานติดเลยแบบหมวยก็ตกใจแล้วหมวยก็บอกมาเดี๋ยวนี้คุณเป้ใส่อะไร เราก็เลยรู้สึกว่าเรามีความสุขมากเพราะผู้หญิงยังไงเราก็อยากจะมีหน้าที่ดี แล้วเราต้องขอบคุณ Y8 เพราะว่ามันทำให้หมวยกลับมา มีความรู้สึกว่าวันนี้อย่างน้อยหมวยยังมีชีวิตที่มีผิวที่สุขภาพดีได้จริง ๆ
เป็นแม่บ้านอาคารนะคะ โดย
อืม
อ่า
รวมแล้วอยู่กับสารเคมี
อ
ต้องจัดแจืง
ม
สารเคมีโดยต่างๆ ที่ใช้อุปกรณ์ในตามคอนโด
ค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็บางทีก็เดินตรวจงานรอบอาคารประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วผลสุดท้ายฝ้าขึ้นขึ้นแบบหนาหนาจน
อืม อืมหนาจริงๆป่ะ
หนามากค่ะ หนาจนเครียดไปพักหนึ่ง ทางเจ้านายอ่ะเขาแนะนำพี่กุ้งมาค่ะ เขาให้ตัว test มา พอเราใช้รู้สึกว่าหน้าเราไม่แห้งแล้วฝ้าที่ทำเป็นตรงจมูกที่มันเกาะเป็นปื้นๆดำๆอะค่ะ
อืม อืม
มันลอกออกหมดเลยเช้ามาตื่นมาเหมือนหน้ามันนิ่มๆอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะเหมือนตามันตึงๆ แต่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่หน้าเรามันไม่ได้แห้งอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่
ค่ะก็ฟื้นฟูมาเรื่อยๆ
ฟื้นฟูใช่ค่ะ
อืม
อืม
เพื่อนที่ทำงานน้องๆในออฟฟิศนะคะเขาก็ถาม
ค่ะ
พี่กุ้งไปทำอะไรมา
สวยขึ้น
ทำไมฝ้าลอกบอกมาว่าใช้อะไร เราก็เลยแนะนำตัวนี้ไปเลย
เออเออ
อ๋อพอดีเจ้านายเขาแนะนำมาตัว Y8 นะ
อื ม
ถ้า
อืม
อืม
สนใจก็บอกเดี๋ยวจะลองให้เจ้านายแนะนำอีกทีหนึ่งประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แต่เราอ่ะเจอแล้วเราเห็นผลไม่ได้มโนว่าใครแนะนำให้เรา คือเรา
อืม
อืม
เจอกับตัวเองเราใช้กับตัวเองประมาณเนี้ยค่ะ